เสียง
ไม่ได้
ไป เรา
มองรู้เลยว่า
เรา เพิ่นก็ว่าใจเขาไป
เสียบ่ได้ไม่ใช่บ่ได้
มันจะไม่เราเขาไป
เราก็บ่ใช่เนาะ เขาสิเฮ็ดแน่นอนเขาก็บ่ได้
ไปแล้วกิน
เราก็น่าจะ
โอ้ย
ไม่ได้ ที่เฮ็ด บ่ได้สมองเนาะ เราเสีย สมองกับคนกูเราสมอง
บ่เราสิไปหาหมอนี่ไป คนละพัน
ก็มันเริ่มจะ จะได้มา
มีสงกรานต์เนี่ยปันกันที่ละ2,000ไม่ใส่ไม่ใช่ เขาก็มาซื้อมาครอบครัวมาแจก เขา
โอ้ยก่อนไง หนูก็อายุ13 ปี อนาคตของฉัน ไม่รู้ว่าจะ
โอ๊ะเป็นไงล่ะปู กินออกอีกแล้ว
โอ้ยเบิ่งนะ
แท้บ่ต้องกินเด้อบาดพิซซ่า
โอ้เบิ่งดู
เรื่องนั้นไปอยู่ได้ย่ำยังเชื่อ
อ้าว
ย่ำพูดเสียหลัง
ซีอุยจะรีบไปไหน
ข้าเนี่ยไปเอา
ลุงถามมาดู
ได้ตัวพอดีพวกเรากำลังตามหาว่าให้ลูกไปซื้อผักตั้งแต่บ่ายหรือเห็นบ้างมะ
ไปฟันซอยเพิ่นเอาลักไปต่อให้เขาตอกมัดเท่
อีกลับไปนานเลี้ยวอะ อีกลับไปตั้งนานแล้วอ้วไม่เห็นอ่ะ
ล่างเกี่ยวตองก็ทวง
อีกลับไปตั้งนานแล้ว
อ้วไปแล้ว เดี๋ยว จะไปไหน
อ้วจะไปลุงงิ้ว ตุกจริงนะ อ้วจะไปเยี่ยมญาติด้วยนะ
ไปไหนแน่วะ
แล้วมันไปไหนกันนะ
นั่นสิลุง
ที่อื่นก็ไม่มีนี่
ไม่เห็นแน่นะ
อ้วไปก่อนนะ
แล้วทำไงอะลุง
นั่นน่ะสิ
ยังไงดีลุง
ต้องตามต่อฮะ ไป
ท่านไปไหนมาครับ เจอเมื่อกี้ตรงนี้เอง เมื่อกี้เนี่ยครับ ครับ ไป
เฮ้ยเราเข้าคนดูเดี๋ยว คนดู มันอยู่นั่นหัวทิศอ้อมด้านโน้นแล้วอีเรือตามมา เฮ้ย มอบตัวซะดีๆตำรวจล้อมไปหมดแล้ว เอ๊ะเห็นหลังเลยไปเมื่อกี้แหละหายไปไหนอีกแล้ว
พบแล้วพบเด็กแล้ว
ไปเอาหน้าที่เร็ว มาเร็ว โอ้ยปูลูกพ่อ ไม่ได้เลยลูก ใครมาฆ่าลูกกู มึง ลุง เฮ้ยหยุดใจเย็น ทิ้งมีด
ซีอุ้ย มอบตัวเถอะ
ทิ้ง
มอบตัวเถอะ มอบตัวเถอะซีอุ้ย
บอกให้ทิ้งมีด ดี กูจะฆ่ามึง คนเนี่ยตำรวจผมจะฆ่ามันผมจะฆ่ามันมันฆ่าลูกผม ผมจะฆ่ามัน ผมจะฆ่ามัน ฆาตกรอยู่ไหน ไอ้ซีอุยอยู่ไหนกูจะกระทืบมันเองไอ้มนุษย์กินคน เฮ้ยอย่างนี้ต้องควักหัวใจมันออกมากระทืบไม่หายแค้นไอ้ไม่เยี่ยม
ฆ่ามันไป
ฆ่ามัน
นายซีอุยแซ่อึ้ง ได้ยอมรับสารภาพตลอดทุกข้อหาแล้วครับ
ไหนมันไปไหนไอ้ชาติชั่ว
ใช่ไอ้คนใจเหี้ยมสารเลวอย่างเงี้ยอยู่ไปก็หนักไปดิ
เอาไปขังไว้ทำไมต้องฆ่ามัน เอาละเอาละ ฟังนี่พี่น้องทั้งหลาย ขอความร่วมมือด้วยครับ เรากำลังจะพาผู้ต้องหาไปส่งศาล เพื่อลงโทษตามกฎหมายของบ้านเมืองช่วยหลีกทางด้วยครับ